How to สอนใช้เว็บ Canva ในการสร้าง Mockup สินค้าสำหรับเป็นสินค้าพรีเมียมของเรากันดีกว่าทำไงไปดูกัน เคยเป็นกันไหมครับ บางทีเราออกแบบงานกราฟิกต่างๆ สวยงามแบบนี้แล้วนะครับ เราก็อยากจะทำ mockup สินค้านะครับก็คือแม่แบบตัวช่วยในการนำเสนอโลโก้
Mockup สินค้าครับ
ลายเสื้อลายแก้วน้ำนามบัตร จดหมายหน้าร้านค้าต่างๆของเรานะครับ แต่บางทีครับ เอ๊ะแล้วเราจะเอาโลโก้ที่เราออกแบบแบบนี้ครับ
เราจะเอางานกราฟิกที่เราทำ
ไปเป็น mockup ใส่สำหรับในลายเสื้อผ้าต่างๆยังไงนะครับ Canva เนี่ยก็มีตัวช่วยดีๆในการออกแบบ mockup สินค้าแบบนี้แล้วที่เว็บไซต์
เราก็แค่เข้าไปนะ
Canva ของเราได้เลย เสร็จแล้วก็ไปที่แอปครับ ตรงนี้search คำว่า mockup ครับ ค้นหาครับ เราจะเจอละ mockup นะครับ ให้เลือกเลยครับ อันนี้ใช้ฟรีนะครับ เราอาจจะ extended design ก็คือถ้าเรามีดีไซน์อยู่แล้วนะ แต่ถ้าไม่เคยก็กด use new design ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกขนาดภาพที่เราต้องการนะครับผมเป็น Facebook หลังจากที่เปิดขึ้นมาเสร็จนะครับ ตรงนี้แถบของ mockup เนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ ก็คือถ้าผมจะออกแบบ mockup เป็นแบบไหนนะครับ ผมก็สามารถเลือกจากตรงช่องนี้ได้เลยนะผมอาจจะเลือกเป็น Home and Living นะครับ ผมอยากจะทำถุงผ้าของผมนะครับผมก็เลือกไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วผม
อีกหนึ่งอัน
ปรับไว้ก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายผมเอาเป็นแก้วน้ำนะครับ เราก็ไปที่ Home and Living อีกครั้งนึง โอเค ผมเอาเป็นแก้วนี้นะครับ ผมก็จะได้ภาพละแน่นอนเราก็แค่อัปโหลดภาพสินค้าของเรานะครับ เพื่อจะใส่ใน Mockup นะครับผมก็เลือกภาพของผมนะครับ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มได้เลย โอเค เพิ่มแล้วเราก็เลือกภาพของเรานะครับ แล้วก็ลากเข้าไปใส่ในสินค้าของเราได้เลย ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ครับ Line Product สินค้า Mockup ของผมก็เสร็จแล้วนะครับ ผมพร้อมที่จะกดแชร์กดเซฟรูปนี้เนี่ย เอาไปเป็นต้นแบบในการขายสินค้า Mockup ของผมเรียบร้อยเลยครับ
แบบนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ